น้องมาเก็บบักพริกนำยายยายสิเก็บไปส่งอันแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกระดกดกแล้วแม่งามมีแต่หน่วยงามงาม งามคัก
พริกยายกำลังสุกพี่น้อง
ทั้งเขียวทั้งขาว
สวนพริกก็บ่ใหญ่ปานใดดอกจ้านี่ พอได้เก็บ ยายเลาสิเก็บไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยวจ้ะ กำลังสุกบักพริกยายนี่ นี่สุกแล้ว หวานสิบ่สุกมันก็สุกอยู่ กำลังเหิมต้นน้อยน้อยก็ต้นน้อยน้อยก็เป็นหมากแล้วนี่ ดกดกพี่น้องงามอยู่ แต่ว่ามันอยากสุกยาก พู้นน่ะ งามงามดกก็ดก สวนพริกยาย ทางพู้นฝั่งทางพู้นก็มีแต่ว่ามันต้นทันใหญ่ อั่น ซุมนี้รุ่นแรก
เอาก่อน
นี่พี่น้องเบิ่งต้นนี้ งามคักงามแน่เบิ่งหน่วย พู้นน่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งสลวยเสลี่ยอยู่ กำลังสุกจ้ะนี่ งามคัก สะออนแรง ยายเก็บได้หลายแล้ว
เด้อพี่น้องไปเก็บไปตำแจ่ว
ตำแจ่วก็เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องนี่หน่วยแก่แก่ เขียวเขียวนี่เผ็ดคักอยู่เดะนี่
ตำแจ่วหอมหอม
เอาเก็บ
เด้อพี่น้องมาเก็บพริกแน่ไปตำแจ่ว ตำแจ่วหอมหอม ผักพริกดิบ พริกกะงามขนาด ดก ปลูกพอได้กินพี่น้องมันหลายเราก็แบ่งไปขายซื้อขนมให้ลูกให้หลานเนาะ กินบ่ทันมาแบ่งไปขาย ให้ร้านก๋วยเตี๋ยว เราไปปิ้งกินกับก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าว่าแซ่บว่าซั่น
ไปจี่
ไปจี้กินกับก๋วยเตี๋ยว ไปจีนก็หอมเนาะพี่น้องคุยกะปิ แซ่บขนาด
พู้นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง อุ้มปุ่มอิ่มปิ่มอยู่ แต่สะออนคัก สวนเกษตรยาย มีซุผักเด้อพี่น้องพู้น เลาใส่ปุ๋ยคอกจ้า ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ผักขึ้นฉ่ายก็มีพู้นน่ะ กำลังงามเขียวงาม ผักหอมก็งามงาม มันผักหอมเลย ผักหอมแบ่ง มีเบิดพี่น้องปลูกไว้ท่ากิน สวนเกษตรผสมผสานของยาย นี่ก็ต้นบักหุ่ง นี่มาเบิ่งบักเขือเทศพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่พู้นจ้ากำลังสุก เริ่มสุกแล้วพู้น แต่หน่วยอ้วนอ้วนใหญ่ใหญ่ บักเขือเทศพันธุ์ใหญ่ที่เขาเจ้าขายในตลาด ดกคักยังว่า
แม่
งาม
ตรงนี้
อันแดงแล้ว
แดง
พู้นเขือเทศมีสองหม้องสามหม้อง
แม่เห็นพริกแดง
อันนี้สลัดจ้ากำลังใหญ่
ยังไงด้วยพี่น้อง
<laughs> ทางพู้นก็มีพี่น้องพู้นน่ะ สวนผักยาย มีแต่ผักสลัดกับผักหอม มีคุอย่างจ้า ปลูกพอไว้ได้ ปลูกพอได้กิน นี่ผักแพรวผักหยังมีเบิด สวนเกษตรผสมผสานของยาย ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า